พี่น้องขี่รถมาข้างทางครับมาพ้อต้นกระถินครับพี่น้อง พอดีซื้อบักหุ่งนะครับสิไปกินครับตำบักหุ่งนี่ ครับกระถินพี่น้องกระถิน นะครับ นี่ ไปกินครับ ตำบักหุ่งสะดาบักหุ่ง นี่ไปซื้อบักหุ่งมา นี่ครับ บักหุ่งพี่น้องพอดีเลยมาพ้อว่าบัดนี้เอามาเก็บก่อนพี่น้องบัดนี้นะครับ เบิ่งเอานี่ครับผมนี่เบิ่งเอา นะครับโอ้ บักกระถินพูดเทิงๆคุณน่ะโอ้งานนี่ไหมนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวย่างอ้อมก่อนพี่น้อง ย่างอ้อมก่อนพี่พี่พี่ก็มี นี่ครับ ดึงลงมาก่อน นี่พี่น้องนี่นี่โอ้ตุ๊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  โอ้ยบักกระถินอิสราเอลก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เออ เนี่ย ไปกินครับไอ้ ตำบักฮุงครับผมตำบักฮุง อ้อมมาทางพี่ก่อนทางหน้ามันคนเก็บหลาย พี่เออนี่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  นี่นี่ เก็บเอาตัวเนาะพี่น้อง แนวอยู่แนวกินแนวแซ่บทั้งนั้นเลยนี่นะครับ เล่าใส่กับตำบักหุ่งมันละคักใส่พี่น้องเอ้ยนี่ มากบอกแค่ซื้อที่นี่เขาเอามากอ่อนแล้วไปกินพี่ มันมีเจ้าของไปเลยเฮ้ยคือจะบ่มีดอกเนาะอยู่ข้างทาง เออเออ โอ้หมากแก่ก็มีอยู่ผู้ หมากแก่พี่น้องหมากแก่มีอยู่ พุ่นคนไทยแรงงานไทยเขาเก็บอยู่พุ่นน่ะทีมงานมาทำกันพุ่น พุ่นน่ะพี่น้องพุ่น เอาพ่อมากระถินอยู่ข้างทางเอา เก็บตัวพี่น้อง พี่พี่ มึงเอา นะครับ นี่เดี๋ยวย่างอ้อมก่อน อันนี้หมากแก่อยู่ดีพี่น้องแต่ว่ามันสูง สูงไหม นี่ดิหมากแก่มันนี่นี่ มันแก่จนมันตายหมดเลยพี่น้องพี่ ตายหมดล่ะ เออ หมุนอยู่เทิงๆหมุนเอาไปได้แล้วพี่น้อง นะครับมากระถินข้างทางพี่น้องเอ้ยอยู่อิสราเอลเด้อนี่ครับอิสราเอล นี่ นี่พี่น้องนี่ ต้นกระถิน หุ่นถ้าหุ่นแห้ง แห้งบ่เท่าเก็บอยู่นี่ ไปตำกับตำมะฮุ่งเฮานี่ อืมมะฮุ่งก็ว่าแม่นมักอันนั้น มีมีหมากแก่บ่หมากแก่มีบ่น่ะ นี่หมากแก่มีอยู่นี่ หมากแก่มีอยู่พี่น้องอยู่นี่นะครับ แต่ว่ามันอยู่สูง มันต้องได้ปีนเอา แถวนี้อยู่แถวโอเลสเด้อพี่น้องมากระถินหลายหลาย นะครับมากระถินเฮาหลายขนาดเลย มาแล้วทีมงานพุ่น อยู่ข้างหลังครับเมื่อนี้มาช็อปโอเลสนะครับผม มาเที่ยวช็อปโอเลส นี่นี่มีหมากแก่อยู่เด้แต่มันอยู่สูง หมากแก่มีอยู่
สูงกับอยู่สูงกับปีนเอาวะเอ๊ะ
แค่หมากแก่มีในมันอยู่นะทางนึงอะ
แก่หรืออ่อน
แก่แล้วเนาะ แม่
เอ๊ะ
มีอยู่เด้
แก่เกิน เอ๊ะ
มันถึงข้างไหนวะ
อ่อน
อันนี้แก่พูดบ่
แกโคตรสุดเฮ้ย นี่ได้อยู่
มันได้อยู่มันเป็นในอยู่ดิ
แดงๆนี่ได้อยู่นี่
แม่นแม่นนี่ถ้านี่ก็เออเออโอ้ย
โอ้ยแดงนี่คุณแดงครับเต็มเต็มเต็ม โอ้ยมันเริ่มแดงแล้ว
บ่ นี่นี่ง่านี่ พอได้อยู่นี่มันแดงมาแล้วบ่
เริ่มแดงแล้ว
แดงก็เบาแล้วท่านเนาะ แต่ว่าได้มากมันอยู่นั่นบ่
เอามาแกมันนี่
นี่นี่ไหม
คาราวานเฮา
เห็นบ่ได้มากนะนี่ จ้องลงมาเหมือนกันเลย
เอาแล้วเอามาแข็งมันแน่ นี่บ่ ว่าไหนสิบ่ โอ้ยว่านไปมันก็เกิดเลย ตั้งลูกเอาบ่ได้หา
เอาไปสันเอา ได้แล้วพอได้ไปกินต้มตำมะหุ่งนะแม่นหรอก แล้วเมื่อกี้ได้ได้ได้อย่างสะได้ได้อยู่บ่มากมัน เอาบ่ได้มากมันบ่ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาอันมากก็ตัดเอาโอเคครับพี่น้อง ครับ
อันนี้ไปปลูกบ่
เอาปลูกก็ได้